ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็นะครับเจอนะครับประธานกลุ่ม Dragon Bike นะครับ เดี๋ยวท่านประธานกลุ่มของ Dragon Bike จะมากล่าววัถุประสงค์แนะนำให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ต่อไปนะครับ เชิญครับพี่
โอเคครับสวัสเอ่อสวัสดีครับ ผมชิด Dragon Bike ครับ ก็เป็นตัวแทนกลุ่ม Dragon Bike ครับ วันนี้งานของเราก็จัด เอ่อ
ปีที่หก
ปีที่หกแล้ว
ครับผมปีที่หก
ปีที่หกแล้วก็
ก็วัตถุประสงค์ก็มอบทุนการศึกษา
ใช่มอบทุนการศึกษาให้กับ
ให้กับโรงเรียน เขายายดา
เอ่อเป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขายายดา
ตะพงใน
ครับผมตะพงในตะพงในแล้วก็คาเมเลียนบ้านฉาง
ครับแล้วก็ เอ่อน้องๆที่ติดเอ
โรค เอ่ส
อ
ไอ วี
เอส ไอ วีที่
นะครับศูนย์คาเมเลียนของบ้านฉาง
คาคาเมเลียนบ้านช้าง
ครับผม
ครับ
แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่หกนะครับที่ Dragon Bike ได้จัดนะครับ ปีที่แล้วจัดที่ไหนครับเนี่ย
ครบครบรอบหกปี ปีนี้ปีที่แล้วก็จัด อีกฟากหนึ่งของเขายะดาเนี่ยครับอ่า
ครับผม ในจังหวัดระยองของเรา
ครับจัดเล็กๆครับ
ครับผม เล็กๆเล็กๆอบอุ่นนะครับอบอุ่นอบอุ่นมากๆนะครับ
ครับ มอบให้มอบอุปกรณ์ให้น้องๆครับ
ครับผมอบอุ่น ยังไงแล้วนะครับ ปีที่หกก็ต้องมีปีที่เจ็ดปีที่แปดนะครับต่อไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบสามสิบปีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ด้วยกันนะครับยังไงแล้วเราเจอเจอกันกลางทางเราก็ต้อนรับกัน เรามีอะไรช่วยเหลือกัน เราก็จะไปช่วยกัน ทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มบ้านฉางไบเกอร์นะครับกลุ่ม Dragon Bike หรือหลายกลุ่มนะครับ ที่เรามิตรภาพของการเดินทางใช่ไหมครับพี่
ใช่
นะครับนี่แหละครับมิตรภาพของการเดินทางของกลุ่มชาวสองล้อด้วยกันนะครับขอบ
ก็ ดูแลกันครับ
ครับดูแลกันนะครับทั่วถึงนะครับขอบคุณครับ
ดีครับ